สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ค่ำแล้วนะคะค่ำแล้วบรรยากาศ หน้าบ้านปู่ผ่องย่าภานะคะ เดี๋ยวมาดูตลาดน้อยนะคะ หน้าบ้านปู่ผ่องย่าภานะคะพ่อแม่พี่น้อง มีอะไรบ้างเนาะ ไก่ทอดจ้า10 บาท20 บาทนะคะนี่เป็นทอดมันนะคะทอดมันทอดกล้วยนะคะ ก็ขายหมดแล้วทอดกล้วยก็เหลือแต่ทอดมันนะคะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เป็นมันแก้ว คนไทยก็จะเรียกมันเทศนะคะพ่อแม่พี่น้อง นี่นะคะ ป้าอรทอดเองกับมือนะคะพ่อแม่พี่น้อง ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน ทอด ผสมผสานกันไปนะคะกับกล้วยนะคะ ก็ขายหมดแล้วกล้วยก็เหลือแต่มันนะคะพ่อแม่พี่น้องอร่อยมากๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องทอดกล้วย ก็มีนี่นะคะพ่อแม่พี่น้องก็มีลูกชิ้นนะคะหลากหลายสีนะคะ ไม้ละ5 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้อง5 บาททุก ไม้นะคะ ก็ย่างนะคะเตาไฟนะคะพ่อแม่พี่น้องย่างเตาไฟ นี่นะคะ ป้าอรย่างเสร็จแล้วก็ใส่ตู้ไว้นะคะพ่อแม่พี่น้อง ไม้ละ5 บาท กล้วยก็ขายทอดกล้วยก็ขาย10 บาทก็ขายนะคะส่วนมากก็จะมี20 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องป้าอรก็ขายนะคะ14 ชิ้นนะคะ15 ชิ้นนะคะ20 บาทนะคะอันนี้ก็คะกันไปด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้อง ทอดมันนี่นะคะ นี่นะคะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็กล้วยนะคะกล้วยสุกนะคะกล้วยสุก หวีละ25 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องหวีใหญ่ๆนะคะ ใหญ่ๆบึกๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง25 บาททุกหวีนะคะทุกหวี หวีใหญ่ๆอ้วนๆนะคะลูกอ้วนๆลูกเต็มๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะ ขายเป็นหวียกหวีก็ขายนะคะพ่อแม่พี่น้อง ทอดด้วยนะคะขายเป็นหวีก็ขาย ตลาดน้อยหน้าบ้านปู่ผ่องย่าภา อันนี้ก็เป็นหนังนะคะ หนังเค็ม มัดละ20นะคะ มัดใหญ่ๆโตๆนะคะพ่อแม่พี่น้องนี่ค่ะ20 บาทนะคะ ขายไม่แพงนะคะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมาดูในถาดนะคะ ครอบไว้นี่นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ นี่เปิดออกมาแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง ก็มีนี่นะคะ หมกเครื่องในไก่นะคะ หมกละ10 บาท ฝีมือย่าพานะคะ นี่ค่ะ ก็มีส้มหมูด้วยเด้อ คนไทยก็จะเรียกแหนมเนาะ ส้มหมู ก็ อันละ10 บาทนะคะ ห่อละ10 บาทนี่ค่ะ เมื่อกี้นี่ก็ มีคนมาเหมาไปก็ 3-4 ห่อแล้วนะคะ อันนี้ก็ทอดปีกไก่นะคะ ทอดปีกไก่ เป็นปีกเต็มนะคะพ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะ ปีกเต็ม ปีกเต็มค่ะ ปีกเต็ม15 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้อง15 บาท ทอดปีกเต็มนะคะ ก็มีถั่วด้วยนะคะ ถั่วต้ม ถุงละ10 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้อง ถุงละ10 บาท ต้มใหม่ๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องยังเป็นอายตวดๆอยู่เลยนะคะ ถั่วดินนะคะ ถั่วดินต้มถุงละ10 บาทนะคะ นี่ค่ะ ก็ ขายไปได้หลายถุงแล้วนะคะ วันนี้ก็เหลืออยู่2 ถุงนะคะพ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะ ตลาดแลงนะคะ บ้านปู่ผ่องย่าภา เดี๋ยวโต๊ะนี้เดี๋ยวป้าออนก็จะซื้อนะคะ จะซื้อ เสื่อน้ำมันนะคะ มาปูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้โต๊ะเนี่ยก็เพิ่งทำใหม่นะคะ เดี๋ยวจะซื้อเสื่อน้ำมันมาปู จะได้ดูงามตาหน่อยเนาะ นี่ค่ะ ตลาดน้อยบ้าน หน้าบ้านปู่ผ่องย่าภานะคะ ก็อย่าลืมนะคะกายไปกายมาก็อย่าลืมมาอุดหนุนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตลาดน้อยนะคะ หน้าบ้านปู่ผ่องนะคะ ปอนก็ขอบคุณนะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะพ่อแม่พี่น้อง